สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมา ตำส้มตำนะคะ เป็นตำส้มตำที่แอดไม่เคยตำมาก่อนนะคะ แต่ว่าแอดเคยกินสูตรนี้นะคะ นั่นก็คือส้มตำยายเพิงนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในคลิปในอะไรนะคะ ใน TikTok ในอะไร ใน YouTube บ้าง ใน Facebook บ้างนะคะ ที่เขา ไปรีวิวส้มตำยายเพิงนะคะ ที่อยู่อำนาจ วันนี้แอดก็เลย จะมาตำส้มตำ แบบฉบับคล้ายๆกับยายเพิงนะคะ คือวันนั้นพอดีว่า มีพี่เขาไปอำนาจนะคะ เขาได้ซื้อมาฝากแอด แล้วทีนี้แอดได้มา ชิมนะคะ จริงๆแอดก็เคยกิน 2-3 ครั้งแล้วนะคะ แอดก็นึกขึ้นได้ว่าแอดจะลองตำส้มตำแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดู แล้วก็ เลย คิดอยากทำนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะคะตำส้มตำแบบตำยายเพิงนะคะ เส้นมะละกอของเราชิ้นมะละกอของเราก็จะ แตกต่างนะคะ แตกต่างไปจาก เส้นมะละกอที่เราเคยทำนะคะ ที่เราเคย ฝานนะคะ ปกติแอดจะตำเป็นแบบ หลวงพระบางก็จะเส้นบางๆยาวๆนะคะ แล้วก็ตำธรรมดาก็จะสับแล้วก็ แบบธรรมดานะคะ เป็นที่แบบเราตำกินโดยทั่วไปนะคะ แต่วันนี้นะคะ ส้มตำยายเพิงเขาจะ สับมะละกอเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้นะคะ ข้อดีของการสับมะละกอแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมะละกอเราจะมีความกรอบนะคะ ทุกคน เวลาเราไปตำ น้ำส้มตำนะคะ แบบฉบับของยายเพิงเนี่ยจะมีรสหวานนำมีเปรี้ยวนะคะ ก็จะทำให้ เส้นมะละกอนะคะ ถ้าเราทำเส้นมะละกอ เส้นเล็กเส้นบางนะคะ เส้นสั้นจะทำให้มะละกอเรา เปื่อยเร็ว เละไม่น่ากินนะคะ แล้วก็ถ้าทำเป็น ชิ้นแบบนี้นะคะ ก็จะ กรอบนะคะ แล้วก็ เก็บได้นานด้วยนะคะ คือเป็นวัน ก็ยังกินได้ข้ามวันนะคะ ก็สามารถกินได้ เห็นบางคนหลายๆคนนะคะ เขาก็จะรับหิ้วนะคะ ก็ เพราะว่าการรับหิ้ว ส้มตำของยายเพิงนะคะทำให้มะละกอ ที่รับหิ้ว ไม่เสียง่ายนะคะ เขาก็เลยสามารถรับหิ้วได้ ดังนั้นเราก็เลยรู้เคล็ดลับนะคะว่า เส้นมะละกอ แบบฉบับของยายเพิงก็ต้อง หั่นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ยังถือว่ายังบางอยู่นะคะ ปกติของยายเพิงเนี่ยจะหนาเลยนะคะ อันนี้แอดก็ใช้มะละกอทั้งลูกนะคะ 1 ลูกเต็มๆนะคะ แต่ลูกก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าส้มตำของยายเพิงนี่สูตรของแกนะคะ แกจะไม่ใส่พวกกระเทียมมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มะนาวก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ ไม่ใส่เปลือก แล้วก็จะเน้นเป็น พริกแห้งนะคะ คือจะเก็บได้นานแล้วก็ ส้มตำจะไม่เสียนะคะ ก็สามารถเก็บใส่กล่องใส่ขวดใส่ถุงแช่ตู้เย็นได้นะคะ สามารถนำมากินต่อ วันหลังได้นะคะ อันนี้เราก็สับมะละกอทั้งลูกนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆ ไปตำนะคะว่า วัตถุดิบนะคะ เครื่องปรุงในการตำส้มตำ แบบฉบับของยายเพิงจะมีอะไรบ้าง แต่ของแอดก็อาจจะไม่ครบนะคะ เหมือนของยายเพิง แต่ว่าแอดก็ เอาวัตถุดิบที่มีในบ้านนะคะ แล้วก็ที่หาได้นะคะ ไม่ได้ ใช้สูตรของแกเป๊ะๆนะคะ ก็เป็นสูตรที่มาดัดแปลงเอาตามความชอบของเรา รสชาติของเราที่กินได้นะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ ยำมะละกอของเราหั่นมะละกอ หรือเขาเรียกอะไรนะคะ ฝาน สับมะละกอไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นเส้นแบบนี้ก็เรียกไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็เป็นมะละกอที่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะคะ เม็ดเขาก็จะยังเล็กๆอยู่ เวลา เราสับเราก็พยายามเอาเม็ดออกนะคะ ให้เยอะที่สุด เพราะว่า เม็ดเขาก็จะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้ววัตถุดิบของเรานะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำตาลมะพร้าวปลาร้า พริกแห้งนะคะ น้ำมะนาวผงชูรสแล้วก็น้ำปลา วัตถุดิบเครื่องปรุงเรานะคะ ก็มีแค่นี้ เราจะไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ มะเขือเทศนะคะ แล้วเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะนำพริกแห้งนะคะ ลงไปตำ ให้พอหยาบๆนะคะ จริงๆตำหยาบแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะ ละเอียดกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะใส่พริกเยอะสักนิดนึงนะคะ วันนี้ เพราะว่าแบบฉบับของยายเพิงต้องเน้นเผ็ดนะคะ เราก็จะเน้นเผ็ดแต่เราก็อาจจะไม่เผ็ดเท่าของยายเพิงนะคะ ปกติยายเพิงแกจะตำแบบครกใหญ่ๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ครกนึงแกจะตักได้เยอะมาก น่าจะไม่ต่ำกว่า50หรือ100ถุงนะคะ ที่แกทำครั้งหนึ่ง แล้วก็น้ำส้มตำแกจะรสชาติที่เข้มข้นนะคะ แอดเคยซื้อมานะคะ แล้วมากินเส้นหมดนะคะ ชิ้นมะละกอหมด แอดก็เอามายำ ใหม่นะคะยำใส่ก็ยังมีความเข้มข้นนะคะ ถือว่า ดีจริงๆนะคะ น้ำมะละกอของแกนะคะ น้ำส้มตำเราสามารถยำมะละกออีกได้ทั้งลูกนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ได้กินอีกนะคะ โดยที่ไม่ต้องปรุงใหม่นะคะ พอเราตำพริกนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำตาล มะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะมีความหอมความหวานนะคะ ทุกคน หวานแบบ หวานไม่หวานแหลมนะคะ หวานแบบกลมกล่อมค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงท้ายๆแอก็จะมาเติมน้ำตาล ทรายด้วยนะคะ เพื่อความให้มันตัดหวานที่แบบโดดๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ใส่ทั้งนี้เลยนะคะ ใส่หมดนี่เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อันนี้น้ำมะนาวเราต้องบีบนะคะ อันนี้น้ำมะนาวแอดใช้ไป2ลูกนะคะ2หรือ3ลูกนะคะ ไม่แน่ใจตอนทำก็ลืมนับนะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็จะเป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ จะอร่อย ตอนตำให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนี่อย่าตำแรงนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะกระเด็นนะคะ เราพยายามเอาสากนะคะ บี้ลงบี้ลงนะคะ กับครกนะคะ ให้เขา ละลายเข้ากันนะคะ ถ้าหลง หรือเผลอไป ตำ แรงๆนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะกระเด็นใส่ตา ก็ แย่ไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ พยายาม เอาสากนะคะ คนๆๆกับครกนะคะ แล้ว พอได้ที่นะคะ น้ำตาลละลายนะคะ เราถึงมาชิมรสนะคะ ชิมรสชาติว่าโอเคไหมนะคะ เราก็ปรับปรุง ดัดแปลงให้เข้ากับรสชาติที่เรากินนะคะ อาจจะหวานแต่ไม่ได้หวานมากมากๆนะคะ แต่รู้สึกว่าจะหวานอยู่นะคะ แอดก็เติมน้ำตาลลงไปอีกนะคะ 2ช้อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีความ นัวนะคะ นัวโดดนะคะ แล้วก็เปรี้ยว นำเกินไปนะคะ แอดก็เลยเพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมานำเส้นมะละกอนะคะ ชิ้น จะเรียกว่าชิ้นหรือเส้น ไม่แน่ใจนะคะทุกคน ลงไปตำนะคะ ในครก ที่เราตำน้ำ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็พยายามตำนานนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ สีสันก็ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วต้องเผ็ดกว่านี้อีก ถึงจะ ครบรสนะคะ แต่ว่า ขนาดนี้ก็ถือว่าเผ็ดมากแล้วนะคะ ข้อดีของการตำแบบนี้ก็ น้ำส้มตำเราเยอะนะคะ เราสามารถไป ทานกับ ขนมจีน ได้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตำยายเพิงของเราวันนี้เราก็จะมาคว่ำครกนะคะ ใส่ในถาดเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเพิ่งตำใหม่นะคะ เนื้อมะละกอกับน้ำยำเขายังไม่เข้ากันดีนะคะ แต่ถ้าจริงๆ ถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะคะ ก็ประมาณหลายชั่วโมงเราไม่กินนี่น้ำก็จะเข้ากับเนื้อมะละกอ เส้นมะละกอก็จะอมเป็นสีออกแดงนิดนึงนะคะ แต่ไม่ขาวไม่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับส้มตำยายเพิงของเราแบบสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีส้มตำอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ